Da weiß doch mal ja nicht, mit Vollmond spricht man nicht.
สวัสดี ค่ะ
Es schmeckt auf jeden Fall, ne?
วันนี้มากิน ปิ้งย่างเนาะค่ะนะพี่น้องเนาะ
Äh.
เพิ่นเจ้าเชิญมากินอาหารนะ
Es herrscht eine
กินปิ้งย่างกับคนเยอรมันเนาะค่ะพี่น้อง
Ja, ja. So kennt er dich.
<laughs> Was trinkst du?
Radler.
Okay.
Radler. Radler.
Prost bitte.
Ah, Prost. Auf uns.
Ja. กินอาหารฝรั่งค่ะพี่น้อง บ่แห้งบ่ได้เนาะค่ะเนาะ อืม อยากให้แกอยากอายค่ะ วันนี้มากินอาหารอยู่ร้านอาหารเพิ่นเชิญมากินตอบแทนเอ่องานแต่งงานลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ งานแต่งงานลูกสาวเพิ่นเขาเจ้าเชิญมากินอาหารจ้ะ ไม่กูด
So.
อร่อยไหมคะ <laughs> นี่นะคะเจ้าของร้านค่ะนี่ล่ะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เป็นกลางคืนแล้วเนาะค่ะเนาะ อันที่จริงแล้วงานแต่งงานเพิ่นก็ผ่านไปหลายละอ่าหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะแต่เดือนที่แล้วแต่เพิ่นก็เชิญมากินปิ้งย่างตอบแทนผู้มาช่วยงานแต่งงานลูกสาวเพิ่นเจ้าของร้านเนาะจ้ะพี่น้อง กินกันแล้วก็มากันมาดื่มดื่มต่อนะคะพี่น้องหลังจากกินอาหารแล้ว ดื่มกันต่อแล้วก็มาผิงไฟเนาะค่ะเนาะพี่น้องอยู่หน้ากองไฟนี่ล่ะจ้ะนี่ล่ะค่ะกองไฟ
Ja. Hast du Vorzeit noch verhängt?
<laughs> นั่งนั่งนั่ง sitzen นั่ง <laughs>
Nein, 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 das andere war.
นั่งนั่ง นั่ง
Jung, jung, jung.
<laughs> ยืนยืน
Jung, jung, jung.
ยืนนี่ยืนยืนยืนนี่ยืน อันเพิ่นเรียนภาษาไทยเนาะค่ะพี่น้องนั่งนั่งยืนยืนเพิ่นนะเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยจะเป็นกันเองมากๆเลยค่ะเจ้าของร้านอาหารเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะก็บ่ต่างจากบ้านเฮาดอกค่ะเขาเจ้าก็เฮ็ดก็ได้เนาะค่ะ กินกันแล้วก็ดื่มต่อกันฮอดยามมื้อแลงนะพี่น้องแต่ส่วนมากก็บ่มีวัยรุ่นดอกค่ะ คนบ่หลายมื้อนี้พี่น้องส่ำนี้งานเลี้ยงจนฮอดค่ำเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เขาเจ้ากำลังดื่มเบียร์กันอ้อมกองไฟเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่พี่น้องดังไฟผิงเนาะค่ะเนาะ อ่า เมืองเยอรมัน อั่น กลางคืนก็หนาวหนาวกลางวันก็ร้อนร้อนเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ งาน งานเขาเจ้าเชิญมากินย่าง กิน กินย่างกันเนาะค่ะเนาะ ปิ้งย่างค่ะ ปิ้งย่างพี่น้อง อันนี้สามสี่ทุ่มแล้วยังบ่ทันได้มืดเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าก็ดังไฟผิงกันแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ ของวิถีชีวิตของคนเยอรมันเนาะค่ะเนาะ หน้าร้อนเขาเจ้าก็สิปิ้งย่างกินกันจั่งซี้ กินฮอดกันสามทุ่มสี่ทุ่มเขาเจ้าก็สิดื่มกันเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ยายนัดฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ พาพี่น้องมากินปิ้งย่าง ประเพณีของคนเยอรมันหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง สามทุ่มสี่ทุ่มยังบ่มืดอยู่ค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ